Pull me in a circle, circle, circle.
สวัสดีครับทุกคนที่รับชมช่อง The Best ที วี นะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับการตามหาตัว Bunny Bunny นะครับ ก็วันนี้นะครับ Bunny Bunny อ่าเราจะมาตามหากัน โดยประกาศนั้นมาแล้วนะครับ ก็ Bunny Bunny นะครับเป็นการ์ดที่มีหลายระดับแบบ Snow White เลยนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะไปที่ตัว master เลยนะครับก็คือความสามารถหลักนะ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะดึงคู่ต่อสู้นะครับพร้อมทั้งกักขัง ในแถวเดียวกันนะครับเมื่อเรา สร้างแลนด์มาร์คหรือตกยังแลนด์มาร์ค ความสามารถรองก็คือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะย้ายนะครับไปยังพื้นที่ของเรานะครับเมื่อเรา สร้างแลนด์มาร์คนะครับ และจะได้ทอยต่อด้วยนะครับ ก็เป็นไอ้ skill ที่มากกว่าตัวหมวกฟาโรนะครับเพราะหมวกฟาโรนี้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทอยต่อนะอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ในส่วนของตัว buff ความสามารถนะครับ ก็ถ้าเกิดได้รับ การ์ด Bunny Bunny นะครับแล้วก็อัพเต็มในอีเวนต์นะ buff ความสามารถ สิบสี่ วันนะครับก็คือ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไปยังจุดสตาร์ท พร้อมรับเงินเดือนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ไอ้คุมเต่าบวกสิบนะครับโบนัสทองบวก สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสสมัครคะแนนบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ buff buff เป็นอ่าแปนวนนะ ไอตัวแปนทองอะครับ ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ตามหาแครอทนะครับก็ สิบแปดถึงยี่สิบสาม มกราคมนะ เราต้องเปิดแพ็คพิเศษอีกแล้วครับ แพ็คห้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชร ก็จะได้แครอท S นะในแพ็คแล้วก็มีพวกทองพวกอะไรปนมาด้วยเยอะแยะเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อีกก็คือการแลกนะไอตัวแครอทเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน candy นะครับแลกได้ครับแพงครับแพงผมว่า แล้วก็ตามหาตัว A อ่า ธนูกับแหวนนะครับอันนี้หาง่ายมากครับ ขอแค่เราเล่นนะครับที่แผนที่ไหนก็ได้นะ สามรอบนะครับรับไอตัวการ์ดกระต่ายหนึ่งใบ การ์ดกระต่ายก็ครบสี่ใบนะครับก็มาแลกได้เลยทั้งสองอันนี้ สูงสุดนะครับก็วันละสิบใบนะครับการ์ดกระต่ายก็ไปเล่นกันนะครับก็เล่นสามสิบรอบนะครับก็ได้ แล้วก็ต้องมาจับคู่กับตัวแครอท S บวกเนี่ยนะครับ แครอท S บวกนี่ก็มีสามระดับนะครับก็คือทองแดง ใช้สามการ์ดแรกนะ แล้วก็เงินใช้ห้าการ์ดแรกแล้วก็ทองครับ อ่าไม่ใช่ ทองแดงเนี่ยใช้สองการ์ดแรก เงินเนี่ยใช้สามการ์ดแรกครับแล้วก็ทองใช้ห้าการ์ดแรก ก็ Bunny Bunny นี่มีหลายระดับมากเลยนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดการ์ดด้วยนะครับ อัปเกรดการ์ด A บวก S S บวกเต็มเนี่ย มีลุ้นได้แพ็กแถมนะครับ โดยแพ็กแถมก็จะมีตัวแครอทกับแซลลี่นะครับ ก็ลุ้นกันได้นะ แต่ว่าอัปเกรดแค่ A บวกก็พอนะ เพราะว่ามันจะเปลืองทองครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้รับการ์ด S ในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะได้ ห้าสิบ เพชร S บวกได้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ก็หนึ่งครั้งนะรับทันทีเลย แล้วก็บวกทองแถมด้วยนะครับ S นี่บวก หนึ่งแสน ทองนะครับ ส่วน S บวกนี่บวกอีก สองแสน ทอง การเล่นรอบนะครับ ก็มีตามปกตินะครับ แล้วก็ อ่า รีเซ็ตการเชิญเพื่อนนะครับ ก็เชิญเพื่อนเนี่ยสิบคนนะครับ ได้รับการ์ดแครอท S เนี่ยหนึ่งใบทันทีนะครับ เพราะงั้นแล้วเชิญกันเลยนะครับ สิบคนนะครับ อ่าโอเคครับ ก็มาทำอีเวนต์กันเลยนะครับ ก็ในส่วนอีเวนต์นี้นะครับ ก็อ่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เจมเขาแจกตัวการ์ดแครอทมาหนึ่งใบครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ อ่า ได้จากเจมแจกมานะครับ แครอทหนึ่งใบเปิดก่อนเลยครับ แล้วก็ไอตัวเชิญเพื่อนนะครับ สิบคนนะครับ ก็อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นสองใบแล้ว นอกนั้นก็จะเป็นแพ็คแถมจากการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ อ่าดูครับว่าจะได้อะไรนะครับ มีลุ้นแครอทกับแซลลี่นะครับ แซลลี่ครับ สมบัติ แซลลี่ อันนี้แบบแพ็คห้าเลยนะครับเนี่ย น่าจะได้แครอทสักใบนะ โอ้ยไม่มีแครอทเลยครับ มาแต่แซลลี่ครับ โอเคนะครับ ก็อ่าตอนนี้ของในคลังหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงเชิญเพื่อนนะครับ นี่ตรงเชิญเพื่อน เชิญไปเลยครับ เนี่ยครับสิบคนจะได้ตัวแครอทด้วยนะ ผมซึ่งผมเชิญและรับให้ดูไปแล้วนะเมื่อกี้ อ่า ก่อนที่จะเข้าตัวไปสุ่มนะครับ ผมจะทำการอัปเกรดการ์ด A บวกให้ดูนะ ก็ไม่มากหรอก เอาสัก สี่ห้า ใบแล้วกัน เพื่อจะให้ทุกคนดูนะครับว่าอัปเกรดการ์ด A บวกแล้ว ไอ้แพ็คที่แถมเนี่ย อ่า หน้าตาเป็นยังไงแล้วมีโอกาสจะได้แครอทไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวไปอัปเกรดการ์ดก่อนครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาแล้วครับ ก็อัพไปห้าใบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของแถมเป็นอะไรนะครับ วิธีนี้ถ้าเกิดใครที่การ์ดน้อยทองน้อยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโอกาสได้มันก็มีไม่มากนะครับ แต่ว่าผมลองทำให้ดูเฉยๆนะ เนี่ยครับแพ็คแถมนะครับ จากการอัปเกรดการ์ด A บวกเต็มครับไปลุยกันครับ ดูครับว่าจะมีแครอทไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ โอเคครับไม่มีเลยครับแครอท โอเคนะครับ อ่าต่อไปก็ไปสุ่มต่อนะครับ โดยอีเวนต์นี้ไม่มีของแถมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ดวงล้วนๆเลยนะครับ เราต้องการแครอทอีกแปดอันเนาะ ป่ะแครอทแปดอันครับ ที่จริงตัวนี้ก็หายากอยู่นะครับจริงๆผมมานั่งคิดดูว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่ว่าก็อยากจะมีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอยากจะมารีวิวให้ดูกัน ก็เลย ก็เลยต้องทำนะครับก็คือของต้องมีครับ ไปครับ แพ็คที่หนึ่งผ่านไปครับไม่มีนะครับแครอท แพ็คที่สองก็ยังไม่เจอแครอทครับ แครอทไปอยู่ไหนหมดครับ แพ็คที่สามครับ ไม่เจอแครอทเลยครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่เจอแครอทเลย ใส่การ์ดไม่ไอ้นี่พอครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวครับ การ์ดไม่ไก่พอมั้งครับ แพ็คที่สี่ครับมาลุยกัน มาแครอท โอ้โหแครอทไม่โผล่เลยครับสี่แพ็คแล้วครับ แพ็คที่ห้าครับ อือหือห้าแพ็คเพิ่งมาหนึ่งอัน ขาดอีกเจ็ดอันครับ ไม่มีครับไม่มีครับเจ็ดอัน ขาดอีกตั้งเจ็ดอัน โอ้ดีนะครับอันนี้มาสอง ก็ขาดอีกห้าอันครับ ไปลุยต่อครับ มาแครอท หมดแล้วครับ หมดจริงๆครับหมดจริงๆแครอท สองพันเพชรครับได้มา กี่อันแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับมีแครอทอยู่ หกอันนะครับ ขาดอีกบานเลยสิ อ่า เดี๋ยวไป ทำอะไรก่อนดีครับ ไม่รู้จะเอาเพชรจากไหนนะครับมาเปิดนะครับเพชรหมดแล้วครับ ขาดอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับขาดอีกหกขาดอีกสี่อันเนี่ย ของแถมอะไรก็ไม่มีเลยครับ ก็อ่าเอาเป็นว่า ยังหาไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้หาได้แล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูนะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ อีเวนต์นี้ก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเปิดไม่ออกเลยครับ ถ้าแลกตอนนี้ได้อะไรบ้างครับ แลกตอนนี้ก็แลกธนูได้ แลกธนูไปก่อน แล้วก็แหวนนะครับธนูกับแหวน เนี่ยครับแล้วก็แลกตัว ตัวแรกได้นะครับ แล้วก็มาแลกตัวแครอทนี่ก็แลกตัวสีแดงไปก่อน ตัวไอ้แบบทองแดงครับ ทองแดงนะครับแล้วก็ปลดตัวถัดมานะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องอ่า พอมีแล้วนะครับเราก็ต้องไปแลกแครอทเงินต่อนะครับมาแลกคู่นะ เนี่ยแครอทเงินนะครับ ก็มาแลกตัวถัดมา แล้วก็ทีนี้ก็ต้องไปแลกไอ้แครอทสีทองนะครับซึ่งผมเพิ่งมีแค่หนึ่งอันเองครับ ยังขาดอีกสี่อันนะครับ เนี่ยครับต้องเอาแครอท สีทองมาครับจับคู่แบบนี้ครับถึงจะได้ตัว master นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ยังมีเวลาถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับเดี๋ยวไว้จะมาหาต่อให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ